เนี่ยมาดูน้องกรกันว่ายังเหมือนเดิมไหม เด็กคนนี้ กร กร
ครับ
เริ่มรู้สึกตัวแล้วไปลุก ไปทำวัดกันเฮ้ย ดูที่คำเดียว คำเดียว อย่าให้แพ้กิเลสนะ ลุกขึ้นมาแล้วก็ยิ้มแล้วก็ ยิ้มถ้ายิ้มนะสบายมากเลยแหละเบาเลยแหละอ่ะลุกไปล้างหน้าล้างตา เดี๋ยวสร้างบารมีกันต่อเดี๋ยวไปทำวัดเด็กคนนี้คำเดียวเนี่ย เออ เออวันนี้เก่งมากเลย เพราะเมื่อคืนไปเอาบุญมาให้แฟนคลับด้วย ในงานวันเกิดหลวงปู่บุญญาฤทธิ์ ร้อยสามปี ไหนหันมายิ้มให้หน่อยดิ ไหน ไอ้นี่ วันนี้ลืมตาเลยโอเค